ความคุ้มค่ากลับมาอีกครั้งกับร้าน JB Top Up ร้านบริการเติม Robux ที่คุ้มค่าที่สุดในเวลานี้ ด้วยระบบการเติม Robux ที่ไม่เหมือนใคร เติมแล้วได้พรีเมียมฟรี หากคุณมีพรีเมียมอยู่แล้วก็สามารถที่จะเติมได้อีก เติมได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งต่อเดือน บอกเลยว่าเจ๋งมากๆ เท่านั้นยังไม่พอ ราคายังถูกแถมส่งไวภายใน 1-30 นาทีเท่านั้น สนใจใช้บริการสามารถ search Facebook JB Top Up หรือลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย ในวันนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Blade Ball อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเจ้า map นี้เขามี inspiration มาจากกีฬาอย่างเจ้าเบสบอลหรือเปล่านะ เพราะว่าคอนเซปต์ของเจ้า map นี้แล้วก็ปกของเจ้า map นี้เนี่ยมันแทบจะไม่ต่างจากการตีลูกเบสบอลเลยนะฮะ และก็ใช่แล้วครับคอนเซปต์ของเจ้า map นี้ก็คือจะให้เรานั้นตีลูกบอลด้วยดาบฮะแทนที่จะเป็นไม้เบสบอลแต่จะกลายเป็นดาบแทน เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเจ้า map นี้จะสนุกแค่ไหน และที่สำคัญไปมากกว่านั้นก็คือเจ้า map นี้มีคนเล่นอยู่ 110,000 คน เรียกได้ว่าเป็นจำนวนคนที่เยอะมากๆ และนี่คือวิธีการเล่นของเจ้า map นี้ครับทุกๆ รอบเนี่ยบอลนั้นจะเกิดขึ้นมาครับและถ้าเกิดเราเนี่ยกลายเป็นตัวสีแดงนั่นหมายความว่าบอลนั้นจะพุ่งขึ้นมาหาเรา จากนั้นเนี่ยเราจะต้องบล็อกให้ทันฮะโดยการกด F ก่อนที่บอลจะโดนตัวเรานั่นเอง ก็คือจะต้องปัดลูกบอลออกไปฮะ ซึ่งเจ้า map นี้เนี่ยจะต้องใช้ในเรื่องของ reflex หรือว่าความไวในการคำนวณและทำไมผมตายตะกี้นี่คือเราอยู่ใน map เหรอ และโอ้โห และถ้าเกิดคุณอยากรู้ว่าเจ้า map นี้สนุกแค่ไหนฮะ ผมก็บอกได้เลยว่าเจ้า map นี้สนุกมากฮะ เพราะว่านี่คือคนวาดปกของผมเข้ามาเล่นนะครับ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายด้วยกันนะ อันนี้คือผมบังเอิญเจอคนวาดปกใน map นี้พอดีนะครับ ได้เวลาที่ผมนั้นจะปูยี่ปูยำ ซึ่งผมก็ต้องบอกก่อน <laughs> สวัสดีครับพี่ BennySz ซึ่งผมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมไม่เคยเล่นเจ้า map นี้เลย เอาล่ะ เริ่มจากการเลือกโหมดก่อนถูกไหมมีคลาสสิก มีทีม และก็ทีมแบบ 4 คน โอเค ผมจะเลือกแบบคลาสสิก กดตัว F ในการบล็อกแล้วก็กดตัว Q ability หรือว่า skill นั่นเอง skill ผมคืออะไรอะ skill ผมคือ dash เหรอ นี่คือ skill เริ่มต้นและโอเค เริ่มต้นแล้วครับ ผมวิ่งหาพี่เสนก่อน <laughs> คนวาดปกผมชื่อพี่เสนแล้วเดี๋ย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 วลูกบอลสีแดงแบบนี้ กด F <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือมันเข้ามาไม่ทันอะไร มันตายแล้วอะโอเค อันนี้คืออะไรอะ pro server ซึ่งผมน่าจะยังไปไม่ได้นะครับ ต้องการ 50 win ส่วนตรงนี้คือกล่อง ว้าว เจ้า map นี้มีกล่องด้วยเหรอ ว้าว กล่องแบบ Robux เหรอ มีกล่องแบบธรรมดาครับ ราคา 80 อันนี้คือกล่องแบบพรีเมียมราคา 50 Robux แต่เดี๋ยวก่อน มันกล่องไม่เหมือนกันนี่ อันนี้คือกล่องดาบ อันนี้คือกล่อง เดี๋ยวนะ เหมือนจะเป็น skill เหรอ ผมจะลองซื้อมาดีไหม คือเราสามารถที่จะซื้อกล่องนี้แบบฟรีๆได้นะ ในราคา 80 coin แต่ผมนั้นไม่มีฮะ เพราะว่าเพิ่งมาเล่นยังไงล่ะ เอาล่ะแต่ไหนๆเราก็มาเล่น map นี้แล้วนะครับ ถ้าเกิดจะไม่ให้เทพทูเนี่ยก็คงจะเป็นไปไม่ได้ เริ่มจากการซื้อกล่อง skill มาก่อน ผมไม่แน่ใจว่ามันคือกล่อง skill หรือเปล่านะ ราคา 50 Robux เอง ลองซื้อมาก่อนเลยครับ เล่นเก่งไม่รู้ฮะ แต่ขอมี skill เรืองแสงก่อนและ black hole โอ้โอเดี๋ยวนะ black hole นี่ไม่ใช่ black hole ฮะอันนี้ VIP อ่ะผมกดใช้แล้วมันคืออะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะมันคือแบบเอฟเฟกต์ตอนตายหรือว่าเอฟเฟกต์ตอนฆ่าอย่างนั้นเหรอโอ้น่าสนใจครับน่าสนใจเอาละและอันนี้เดี๋ยวนะ skin ดาบเหรอ ดาบก็มี skin ด้วยถ้าเกิดไม่ซื้อก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับ50 Robux มีโอกาสที่จะได้ระดับ rare แล้วก็ระดับ legend แต่เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะได้อะไรและ Oh no นั่นคือ control แต่ไม่ได้ฮะไม่เป็นไร โอเค เลือกคลาสสิกมาก่อนแล้วก็ skin ตรงนี้เปลี่ยนมาเป็นนี่ skin อะไรเนี่ย หน้าตาแปลกประหลาดมาก โอ้เดี๋ยวนะมาใน map ใหม่เหรอโอเคโอเคผมต้องระวังฮะมันพิมพ์อะไรเนี่ยเฮ้ยคนดัง <laughs> ชอบความกวนของมันจังเลยนะเดี๋ยวผมจะจัดการพี่รัตนเสนเหมือนเดิมนะผมจะอยู่ใกล้ๆมัน <laughs> คือลูกบอลเนี่ยยิ่งอยู่ใกล้ใครลูกบอลก็จะเด้งไปหาหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่ผมรู้สึกว่าลูกบอลเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> เดี๋ยวพี่เสนตายง่ายเกินโอ้โหไม่สนุกเลย อ้าว เดี๋ยว <laughs> และนี่คืออะไรกรงเล็บเหรออย่าบอกนะว่ากรงเล็บนี้แค่สวยงามใช่ดูเหมือนว่าจะแค่สวยงามนะ limited อันนี้ฮะจะเป็นในเรื่องของ skin แล้วก็ดูเหมือนว่าโบนัส 1,000 coin เหรอ 1,000 coin ก็เยอะอยู่ราคา 400 Robux กรงเล็บสุดเท่แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะเติม Robux ราคาถูกแถมยังส่งไวทันใจภายใน 1-30 นาทีเนี่ยก็สามารถที่ search Facebook JB Top Up หรือลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยทางร้านมีบริการเติม Robux ที่ผมนั้นเติมประจำอยู่แล้วอย่าลืมที่จะแวะไปใช้บริการกันเยอะๆด้วยนะครับมาเท่ไม่เท่ไม่รู้ครับมาขอจัดมาก่อนเลย ขออนุญาตเปลี่ยนอ่ะอยู่นี่ไงกดใช้งานมาโอ้ อย่างเท่นี่ขออวดพี่เสนก่อนเลยนี่ขออวดพี่เสนก่อนเนี่ยขอเต้นด้วยขอเต้นด้วยเต้นท่าปาโลมาอ้าว <laughs> เต้นปาโลมาไม่ได้ผมอยากเล่นแบบทีม2คนหรือไม่ก็ทีม4มากเลยอ่ะโหวตไปที่ทีม4แล้วกันนะถ้าเกิดบังเอิญเนี่ยผมอาจจะได้อยู่ทีมเดียวกับพี่เสนนะมาดูกันว่าจะได้อยู่ทีมเดียวหรือว่าคนละฝั่งเอาล่ะแล้วผมอยู่ทีมสีแดงเอ้าพี่เสนอยู่ทีมเดียวกับผมแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบฮะลูกบอลเป็นสีขาวแบบนี้ไปหาพี่เสนพี่เสนเล่นไม่เป็นใช่ไหมบอกผมมา <laughs> ต้องกดตัว F ให้ทันนะครับอู้ ทุกคนเห็นไหมมันไวมากเลยอ่ะโอเคลูกบอลใหม่มาแล้วครับเอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันครับว่ากรงเล็บอันใหม่ผมเนี่ยจะ เดี๋ยวนะคือมันต้องกดยังไงอ่ะมันต้องกดแบบตอนถึงหน้าหรือว่าก่อนที่จะถึงด้านหน้าโอเคเดี๋ยวมาดูกันฮะเอาล่ะเริ่มจากลองกด skill ก่อนเลยตัว Q โอ้จะเป็นการ dash แบบนี้เหรอโอเคโอเคโอเคแล้วพี่เสนผมจะเอ้ยพี่เสนผมรอด เดี๋ยวถ้าเกิดกรงเล็บมันต้องใกล้ๆหรือเปล่าหรือว่าไกลๆหรือว่ามันอาจจะไม่เกี่ยวมันอาจจะเป็นแค่ skin เฉยๆ น่าสนใจน่าสนใจและ ตัว F โอเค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 ผมเริ่มจับทางได้แล้วโอเคผมกลัวจังเลยว่ามันจะเด้งมาทางนี้ ย่อเล่นกันอยู่2คนเลยและโอ้พี่เขาใช้ skill และเขาตอบกลับได้อย่างง่ายดายเดี๋ยวเล่นกันอยู่2คนใช่ไหม เฮ้ย เอาละพิเศษ <laughs> พิเศษ เดี๋ยว คือลูกบอลเนี่ยโดนใครก็คือตายเลยถูกไหมถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เป็นตัวสีแดงนะครับ แต่เราเดินไปโดนลูกบอลเนี่ยก็คือเราตายเลยและ F ไม่ได้แอมพี่น้อง F เดี๋ยวนะ มันต้องกดแบบไหนอะเอาละผมจะมาลองซื้อ skill ก่อนฮะ skill หายตัวเหรอ ราคา 800 ซื้อมาเรียบร้อยฮะ และสามารถที่จะหายตัวได้เหรอ คือถ้าเกิดมันหายตัวใน map ได้มันจะขี้โกงเกินไปหรือเปล่า มารอบนี้ผมจะพยายามที่จะไม่พลาดนะ คือตอนนี้เนี่ยผมยังจับทางไม่ได้นะครับว่าต้องกดไวต้องกดช้าแค่ไหนแล้วเอ้า ยืน AFK เหรอ คือเราต้องยืนเฉยๆถูกไหมโอเคโอเคโอเค หรือว่าผมควรที่จะลองกด skill ตอนลูกบอลมาดีโอ้ลูกบอลไปแรงมากเลย <laughs> พิเศษพิเศษ <laughs> นี่เดี๋ยวผมทำอะไรให้ดูเอ้ยเดี๋ยวลองกด F ดูที่ What เดี๋ยวคือมันต้องกดไวแค่ไหนอะหรือว่าตอนที่ลูกศรมันมาเราต้องกด คือมันจะมีลูกศรขึ้นมาวิบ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 ตรงนี้นะครับ เราต้องกดจังหวะนั้นเหรอ เอาล่ะผมจะลองซื้อ skin ใหม่ดูนะ คือบางทีเนี่ย skin กรงเล็บผมเนี่ยมันอาจจะมีผลหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะ <laughs> อันนี้คือมั่วเลยนะมั่วเลยโอเค คือ skin กรงเล็บผมมันก็เท่ดี แต่ถ้าเกิดได้ regen มันก็จะเท่กว่าและโอ้ไม่ได้ฮะ คือเดี๋ยวนะ กล่องธรรมดากับกล่องเทพทรูต่างกันไหมลองสุ่มแบบกล่องธรรมดาดู โอเค ดูซิว่าเราจะได้อะไร และอันเดิมเลยครับ ดูเหมือนว่ากล่องเทพทรูกับราคาปกติเนี่ยจะเหมือนกันถูกไหมเอ๊ะไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือน ตรงนี้มี rate บอกเลยฮะ ก็คือถ้าเกิดซื้อแบบพรีเมียมเนี่ยจะมีโอกาสได้ระดับ rare 90% แล้วก็ regen 10%โอเค มาขอแก้ตัวอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวรอบนี้จะลองกด skill ดูตอนที่ลูกบอลมานะ คือมันจะหายตัวยังไงอ่ะ คือถ้าเกิดหายตัวตอนลูกบอลมา มันก็จะไม่โดนถูกไหมเฮ้ย300 IQ หายตัว เฮ้ยหายตัว <laughs> เดี๋ยวผมหายตัวแบบนี้เลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแบบนี้มันโกงเกินไปหรือเปล่า โอเค แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบ เอาละรอบนี้ผมจะลองตั้งใจกดบล็อกให้ทันนะ เดี๋ยวนะเหมือนจะเหลือ 3 คนหรือเปล่าเนี่ย เอาเลยครับ เล่นกันให้สนุก โว้ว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 ใช้ skill โอ้แรงขึ้นอีก แรงขึ้นอีก อุ้ยเดี๋ยว จะไม่พลาดกันเลยเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวสองคนนี้ นี่มันสุดยอดนักดาบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค โอเค มาแล้วครับ ลองกดหายตัว เอ้า หายตัวไม่ทัน no no ทำไมตะกี้นี้ผมไม่หายตัว โอเค ขอแก้มืออีกรอบหนึ่ง เอาละเอาละผมจะเลิกใช้ skill หายตัวก่อนดีไหมคือผมควรที่จะฝึกการบล็อกก่อนอะเอาล่ะ ผมทนไม่ไหวแล้วท่านผู้ชมฮะ ผมต้องปรึกษาคนที่สามารถบล็อกได้หลาย ๆ ครั้งครับ ก็คือพี่เสนนั่นเอง ฮัลโหลพี่เสน
นะครับผม
มันบล็อกยังไงครับ ผมเล่นไม่เป็นครับ <laughs> มีแต่ skin ไม่มีสติเลย
เอาคลิกซ้ายไง
ไม่รู้ว่าคลิกซ้ายแต่มันต้องคลิกจังหวะไหนอะ
เอาไม่รู้เหมือนกันว่าพุ่งเข้ามากูตายเลย
เอาไอ้นี่มัว
เนี่ยเขาตีกันอยู่เนี่ยพุ่งเข้าไปแย่งเลย
<laughs> ได้เหรอลองนี้ลองเฮ้ยเดี๋ยวดูมาละคือมันต้องกดยังไงวะ เอ้ยโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวนะมันจะมีลูกศรโผล่มาที่ตรงบล็อกอ่ะก็คือต้องกดจังหวะที่ลูกศรโผล่มาเหรอ
เออ อ่ะไม่รู้เหมือนกันอะ
เอ้ยโอ้โหไอ้นี่มั่ว
มั่วๆไป
กด เฮ้ย ไม่ได้อ่ะ
ตัวกระจายเลย
มันต้องกดยังไงวะ อันนี้ skill เอ้ยมาแล้วเสนเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
อ่ะ
โห
เอาเร็วเกินโอ้เร็วเกินแล้วอันนี้เร็วเกินแล้วเร็วเกินแล้ว
เอาละครับ เฮ้ยไม่เป็นไรครับเร็วๆเดี๋ยวผมกดหายตัว
เอ้ยมีคนตายก่อน <laughs> ใช่เหรอหายตัวไม่โดนบอลเหรอ
ไม่โดนนี่หายตัว เอาเร็วอุบลช้าๆงั้นกดไม่โดนนะนี่ดูดูดู
เฮ้ยเอาโอ้ โหกำลังคุยเลย เออมองว่า
ดูดูดูรู้วิธีการเล่นแล้ว รู้วิธีการเล่นแล้ว โอ้โห easy เดี๋ยว
easy ตัวแตกเลย
ไม่แต่ตีได้ 4-5 รอบเลยไงคือมันจะมีลูกศรโผล่ขึ้นมาตรงคำว่าบล็อกอ่ะแล้วก็กดให้ทันเอ้ยเฮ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 ้ยเริ่มเล่นเป็นเริ่มเล่นเป็นมีการเรียนรู้เกิดขึ้นจังหวะนี้ลูกบอลมาช้าๆกด what เดี๋ยวมันต้องกดยังไงวะโอเค
อ้าว
โอเค
อย่างนี้
คือต้องรอลูกบอลอยู่ด้านหน้าแล้วค่อยตีเหรอ เอา easy โอ้ได้
เอ้า
black hole มาเลย black hole สวยป่ะ skin อย่างเท่
เอาโดนโดน
เฮ้ย มันต้องไวกว่านั้นเหรอ บางทีกรงเล็บมันอาจจะเล่นยากไปไงmake sense ไหมกรงเล็บมันสั้นไง
มันยิงสองอันนะ
คนอื่นเขาใช้ดาบนะ เฮ้ยเสน
โอ้โห อันเบลเลอร์เลย
เอาล่ะได้เวลาปัดเฮ้ยกระทะดีโคเรียไงรู้จักว่าเสนดูกูเสนดูกูหายตัว
เอาไม่โดนเหรอ
ไม่โดนดิหายตัวทัน
บอลก็เลี้ยวกลับเลยเดี๋ยว
ใช่บอลก็เลี้ยวกลับ
อะไรวะ
เป็น skill ที่โกงที่สุดแล้วคือเหมือนเริ่มจะจับทางได้แล้วนะเหมือนจะนะเหมือนจะ เอ้ยโอ้โหพอพูดอะไรแบบนี้ทำไมจะต้องตายวะหรือว่าควรที่จะเปลี่ยน skill ดีวะ skill แพงที่สุดเนี่ยคือราคา 5,000 เดี๋ยวนะ 5,000 ก็ไม่แพงนี่อ่ะซื้อเลยแล้วกัน600 Robux เองเฮ้ยเดี๋ยวนะเสียงที่มันดังติ้ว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 นี่คือฟันกันอยู่เหรอเก่งเกินเก่งเกินครับพี่
ใช่ข้างล่าง
skill นี้เท่าที่อ่านก็คือจะสามารถเปลี่ยนเส้นทางของบอลได้เหรอโอเค มาลองดูเอาละเอาละเอาละกด Q ดูดิสิน
เฮ้ยคืออะไรเนี่ย
เฮ้ยเป็นไงเปลี่ยนเส้นทางได้แต่ถ้าให้เทียบนะคิดว่า skill ล่องหนดีกว่า เฮ้ยถ้าอยู่ตรงนี้แล้วก็ แป๊บหนึ่งนะ
เดี๋ยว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  เดี๋ยว เอา เดี๋ยวเมื่อกี้มันไม่แดงไม่ใช่เหรอเลี้ยวหาเฉยเลย อะไรวะ
มันแดงใส่จอมึงใช่ปะ
ตอนแรกก็ไม่แดงมันโดนอะไรไม่รู้เมื่อกี้แดงมาหาเฉยเลย
เออโดน skill กูไง skill Q กูไง ได้ดาบ Minecraft แล้วจะมีกำลังใจในการเล่น คือมันเปลี่ยนทิศทางได้เลยไงเปลี่ยนทิศทางแล้วแบบแรงขึ้นด้วยไงประเด็นน่ะเฮ้ยเดี๋ยวอะไรอะต้นไม้เหรอเฮ้ยเสน
อ่ะไม่แดงก็ปล่อยเลย
skill ต้นไม้
ไหน
skill
เฮ้ยไม่ครับ
Minecraft
โอ้มาเป็นต้นเลย
มาเป็นต้นเลยอะ ไม่ได้เอามาแต่บล็อกเอามาเป็นต้นเลย
โอ้โห โอ้โห
และขออนุญาตขี้โกง
เอ้ยเอาเดี๋ยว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 วิ่งเลยวิ่งเลยโอ้โหเพิ่งตีเมื่อกี้เลี้ยว
เอ้ย skill เองเสน skill เอง
วิ่งหนีไม่ทันเลย
ไม่มันหนีไม่ทันหรอกเว้ยใกล้ๆอย่างนั้นน่ะเสนดู เอาไป เฮ้ย
เอา
โอ้โห เอาดิ
เอาแล้วเอาแล้ว
มา โอ้โห
เอาแล้วเออ
มันต้องไวกว่านั้นน่ะโอเคโอเคเริ่มจับทางแล้วแหละ <laughs> มาเล่นคลิปนี้ไม่ได้ทำอะไรมากเลยมาเรียนรู้อย่างเดียวเลย เฮ้ยเอาแล้วเสน Can we get so high
วันพีน่ะวันพีน่ะมีอยู่จริง
โอ๊ยโอ๊ยปวดคอ เอาละเดี๋ยวเวลามีรูกลางตัวแล้วเดี๋ยวเวลาที่เราน่าจะมีรูกลางตัวแล้วว่ะพี่เสนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันสามารถที่จะหันหลังฟันดาบได้ด้วยเสนดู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 
ฮะ
ดูดูดู เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
ฟันไม่ทันหรอเฮ้ยเสนรอดูเลยเสนเสนรอดูเสนรอดูเสนกูจะรอให้มันมาใกล้ๆเสน
ไหนแล้วเขาเปลี่ยนอะไรกู
ไม่เดี๋ยวเปลี่ยนใส่สองคนนี้ไงกดคิวเอาละเสนเจอกัน มันปาดทัน
มันปัดทัน
มันปาดทันแล้วมันมาโดนกู โอ้โหจบแล้วภารกิจในการทำลายคู่รักเฮ้ย
มันเลี้ยวได้ เฮ้ยเฮ้ย
อายายังไหวอยู่ เอาล่ะผมสรุปเจ้า map Blade Ball เลยแล้วกันนะบอกได้เลยครับว่าเจ้า map นี้สนุกมากแต่ผมน่าจะต้องศึกษาวิธีการเล่นคือผมไม่เข้าใจ pattern อ่ะคือตอนนี้ผมยังไม่เข้าใจนะครับว่า pattern เนี่ยมันต้องตียังไงต้องตีจังหวะไหนคือมันมีวิธีการเล่นที่ชัวร์แบบ 100% แน่นอนครับแต่ว่าผมยังเข้าไม่ถึงไงก็คือผมกากนั่นเองฮะใครที่มีเทคนิคเจ๋งๆนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะว่ามันตียังไงต้องตีจังหวะไหนคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับผมจะได้ไปเล่นนอกรอบแบบมีความสุขสักทีนะในคลิปนี้มีแขกรับเชิญเป็นพี่เสนคนวาดปกผมนะครับแต่ว่าเป็นอดีตไปแล้วนะเพราะว่าเขารอที่จะไปทำงานใหม่นะครับไปตามเส้นทางของตัวเอง <laughs> แต่ไม่เป็นไรฮะวันนี้ก็ได้มาร่วมจอยกันแบบไม่ได้นัดหมายเลยนะเอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ see you next time เดี๋ยวต้องไปฝึกนอกรอบแล้วล่ะ